ใครเนี่ย
มีมีแสงด้วย
ค่ะลืมกดไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณครับ ปิดไมค์ด้วยครับ
สวัสดีทุกคนค่ะครูเปิดแล้วลูก
ฮัลโหล
วันนี้ครูจะให้นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มเติมเรื่องการอ่าน อ่านอะไรคะ ทำนองเสนาะใช่ไหมคะ มีคนยกมือ สอบถามอะไรครู พูดได้จ้ะ อ่า ปิดกันหมดเลย เหมือนครูสอนคนเดียว อ่า ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพฤษภกาสรมันจะมีเนื้อหาแล้วก็ทำนองที่แตกต่างจากบทที่เป็นบทร้อยกรองที่เราเรียนที่ผ่านมานะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้มาช่วยกันออกเสียงพร้อมๆกัน โดยครูจะให้เริ่มจากทักษะง่ายๆ คือการอะไรคะ ไล่จากโน้ตดนตรีก็คือเขาเรียกว่าบันไดเสียงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเสียงที่หนึ่ง ในระหว่างที่เรารอเพื่อนๆ เรายังไม่ได้ทำไมคะ เข้าสู่บทที่ครูจะให้ฝึก อ่ะตัวแรก
ครูคะ
เป็นไงลูก มองเห็นกันบ้างไหม แต่ว่ามันอาจจะกลับ
มองเห็น
อาจจะสี อ่ะ เห็นไหม อ่ะ คำที่หนึ่ง โด
โด
ดู
เร
เล
มี
มี ลา
ซอ
โซ ลา โด
โดเราอะไรคะ
เล
เรลูก โด ท
โดี ทีลา
ลา ลากเสียงยาวๆหน่อย
ครูคะไม่ได้ยิน
เอาไม่ค่อยได้ยินเหรอ ฮัลโหล
เปิดเสียง
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงอินเทอร์เน็ตอาจ
ได้ยินชัดแจ๋ว
ใช้สองสองครึ่งอ่ะเอาใหม่นะ โด ที ลา
โดที ลาโซ
ฟ้าแล้วนะลูก มี เร โด อ่ะ พอจำได้หรือยังว่าเรียงจากอะไรไปอะไร พอจำได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
อ่ะ
ได้แล้วค่ะ ครูให้จดด้วย
อ่ะฝึกอีกหนึ่งรอบนะคะ จ้ายังไม่ขึ้นต้นเราจะต้องรู้เสียงสูงต่ำก่อนใช่ไหมคะ โด เร ม
เร
ี
มี
ฟา ซอน ลา ที โด อันนี้สูงใช่ไหมคะ ฝึกท่องไปด้วยถึงแม้นักเรียนจะไม่ได้เปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวครูจะทดสอบสักสามคนห้องละคน ให้นักเรียน อ่านโดเรมีให้ครูฟัง เอาห้องหนึ่ง ห้องสอง ห้องสาม ใครพร้อมแล้ว ยกมือได้จ้า ยกมือได้เลยนะ อ่า อย่าพิมพ์มั่ว พิมพ์ครูอ่านวิดีโอมันจะบังหน้าจอเพื่อนๆนะคะ ครูสัญญาณไม่มีหรือหนูเสียงไม่เข้าป่ะลูกอ่ะ ณัฐกมลได้ยินครูหรือเปล่าคะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวหนูไล่จากโดทีลาซอนฟามีเรโด ไล่จากสูงไปต่ำนะลูก โด
โด ที ลา ซอน ฟา
ถูกต้องจ้ะ
มี
มี
เร โด
อ่า ถูกต้องจ้าปรบมือให้เพื่อนหน่อย คนอื่นๆก็ฟังตามแล้วก็ฝึกที่ อยู่บ้านของตัวเองด้วยนะคะไหมคะ ส่งแล้วค่ะ อ่าสัสิการโดเรมีให้เพื่อนฟังเอาคะแนนเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม
โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด
เก่งมากคุณ อ่ะ ทีนี้จะมาไล่จากสูงไปต่ำโด
โด ที
ลา ไม่ได้ยินลูก ลา ซอน กดเปิดไมค์ยังลูก หนูปิดไมค์ไป
ซอน ซอนซอล
ซอน
ฟา
ฟา
มี
ม
เร
ี
โด
เร โด อ่ะ เก่งมากทั้งสามห้องนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย อ่ะ ทีนี้มาถึง เกือบจะยี่สิบคนแล้ว ไปต่อกันเลยนะคะ เอาแป๊บแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ใครแบตอ่อนชาร์จหรือยังลูก มีแบตไหม เพราะวันนี้เรียน
หนูซ้อมไปตั้งนานแล้วครู
เรียนอังกฤษเสร็จแล้วชาร์จเห็นคำที่ครูขึ้นให้ใช่ไหมคะ อ่านว่าอะไร อ่านว่าพฤษภกาสรใช่ไหมคะ มองเห็นกันไหมคะ
มองเห็นครับ
อ่า ในเนื้อเรื่องนี้นักเรียนคิดว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร
ครับ
ใช่ธรรมชาติไหม นักเรียนเห็นพื้นหลังภาพเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ ภูเขาต้นไม้
ธรรมชาติ
แล้วก็อะไรคะ มีคนกำลังจะอ่านบทนี้อยู่ ใส่แว่นตาด้วย
บัดยืด
มาแล้ว
ไม่เจอลูกพี่สามปี
ปันไม่ต้องเปิดไมค์ ครูคะลืมเปิดไมค์ค่ะ
เห็นในหน้าจอใช่ไหมคะ ที่สีเขียวคือ
เห็นครับ
พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง อันนี้คือบรรทัดแรกใช่ไหมคะ ของบทที่เป็นบทร้อยกรองนี้ใช่ไหมคะ เป็นบทร้อยกรองประเภทอะไรใครรู้บ้าง พฤษภกาสรมีห้าคำใช่ไหมคะ อีกุญชรอันปลดปลงมีหกใช่ไหมคะ ห้าบวกหกได้เท่าไหร่ ห้าบวกหกเป็นเท่าไหร่ลูก เอาคิดเลขไม่ตอบกันเลย ฮัลโหล ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดใช่ไหม
สิบเอ็ดค่ะ
อ่าใครไม่ได้สิบเอ็ดบ้าง
สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ด
สิบเอ็ด
เขาเรียกว่า
ค่ะ
สิบ
กาบยานีสิบเอ็ดนะคะ
ไม่เจอ
กาบยานีสิบเอ็ดเป็นคำประพันธ์ที่ไม่ใช่กลอน เป็นกาบ เป็นกาบแทน อ่า รู้แล้วใช่ไหม พฤษภแปลว่าวัว กาสร ควาย กุญชร ช้าง ปลดปลง คือ คือตายนั่นเอง ถ้าครูปิดแล้วให้หาความหมายจำได้ไหมเนี่ย อ่ะ ต้องจดหรือเปล่า เพราะมันเป็นคำที่แบบขึ้นต้นบทนี้เลย อันนี้เป็นแบบเพลง โทแปลว่าอะไร โทก็คือสองนั่นเอง
สอง
อ่าอย่างเช่น
สอง
ไม้เอกคือมาลำดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วไม้โทมาลำดับที่สอง ก็เลยแปลว่าสอง ทน ทนแปลว่าฟัน สเน่งแปลว่าเขา นรชาติ วางวาย แปลว่าตาย ม้าราย ก็คือสลายแบบไม่มี เขาเรียกอะไรคะ ไม่มีร่างกายก็คือสลายไปแล้ว อินทรีย์แปลว่าร่างกาย อินทรีย์นะคะ ร่างกาย เสียงอะไร ใคร ใครเข้าเรียนหรือเปล่า มันติ๊งติ๊ง
ไม่มีนะคะ
สถิตคืออยู่ เช่น สถิตอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปก็คืออยู่ในใจคนไทยตลอดใช่ไหมคะ ที่ โรกาก็คือโลก คือห่าง คือแตกต่างแค่อะไรคะ สระอาใช่ไหม โลกก็ย่อมาจากโลกานั่นเอง เพราะมันยาวตัดออก แต่เวลาแต่งคำประพันธ์หรือบทร้อยกรอง เขามักจะเอาคำว่าโรกา ไม่เอาคำว่าโรคนะคะ เพราะว่าโลกามันเป็นคำที่ไพเราะกว่าแล้วสามารถเชื่อมสัมผัสกับบทอื่นได้ดีกว่าโลก โลกมันเป็นคำที่สั้นใช่ไหมคะ คำตาย แต่โลกาเป็นคำเป็น จำได้หรือเปล่า กบฏกับนมยวงที่เรียนไปแล้ว ติ๊กตอกจำไม่ได้ ไม่มีใครตอบ จบหรือยัง อ่า เขาบอกว่าโคกระบือตายไปแล้วยังเหลืออะไรคะ เขาใช่ไหม บ้านใครมีเขาบ้าง เขาวัวเขาควาย ของสะสมใช่ไหม
มีครับ
ที่ราคาแพงนะคะ ช้างตายไปแล้วเขาเผาไหมงา เขาไม่เผานะคะ งาคือแบบมีค่า เพราะว่าเป็นงาสีขาว เป็นแบบเหมือนสิ่งที่แบบมีราคา เพราะว่าช้างตัวหนึ่งเนี่ยมันอายุมาก แล้วก็หายากมาก งาช้าง
มันใหญ่ด้วยผมเคยเห็นด้วย
กินเข้าไปตัวนี้
มนุษย์ อ่ะ
ห้องหนึ่งมายัง
อ่า เขาเปรียบเทียบว่าโคกระบือกับอะไรคะ ช้างตายไปก็ยังมีสิ่งที่เหลือไว้ให้คนเห็นอยู่ สิ่งที่คนเราเมื่อเสียชีวิตไปแล้วยังเหลืออะไรไว้คะ ชั่วดีใช่ไหมคะ ชั่วดีประดับไว้ในโลกาคือความดีความไม่ดีของแต่ละคนที่ทำไว้ก็คืออะไรคะ ก็ยังคงอยู่ ถ้าเราทำดีคนก็ทำไมคะ จำไปตลอดใช่ไหมคะ เป็นคำที่ความหมาย ความหมายอะไรคะ ความหมายเดียวแต่เขียนได้หลายแบบ เขาเรียกว่าคำพ้องความหมาย ยกมือถามอะไรลูก ในระหว่างที่นักเรียนจด อ่า เดี๋ยวครูจะลองอ่านให้ฟังว่ามันจะไพเราะไหม อ่า พงศพักจดแล้วเหรอ มองเห็นหรือเปล่า
ไปไปกระดาษมา
พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวาง ทำให้อ่านทำไมคะ เสียงสูงต่ำ มีความรู้มากขึ้น
ผมชอบลองเนี้ยตอนผมตอนผมจะไม่ได้อ่านหรอกเนอะ
อ่า เดี๋ยวทุกคนลองช่วยกันอ่านนะคะ เปิดไมค์ได้นะ พฤษภกาสร
คือศพประกอบ
กาสลาซอน
โอเค เสียงตีกับเพื่อนหรือเปล่า อ่ะ เสียงผู้หญิงบ้าง อีกุญชรอันโปรดปลง
มาแล้ว
ไม่มีใครอ่าน ผู้หญิง ผู้หญิงขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะ ต่อไปผู้ชายนะ โททนเสน่งคง
โอโช เสน่ห์ทรง
ผู้หญิงบ้าง สำคัญหมายในกายมี
สำคัญใน ในกาย
ดับไว้ในโลกา
ดับ โลกา
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปนะคะว่า
ไม่ใช่ ห้อง
บทร้อยกรองนี้คำประพันธ์นี้แปลว่าอะไร
ห้อง กับร้องเพลงเหมือนกันไหมอ่ะไม่เหมือนนะเหมือน
อ่า เขาเรียกว่าบท นี้เป็นประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ลองสังเกตดูสิคะว่าวรรคข้างหน้ามันจะมีห้าคำ แล้ววรรคที่สองหรือวรรคหลังจะมีหกคำ ห้าบวกหกก็เลยได้เป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ สถิตทั่วแต่ชั่วดี สถิตทั่วแต่ชั่วดี ก็คือเขานับเป็นห้าคำ ประดับไว้ในโลกาเป็นหกคำ
จบหมดเลย
อ่า การบ้านวันนี้คือให้นักเรียนฝึกท่องนะคะ ฝึกท่องให้ตัวเองแบบไม่ติดขัดเวลาแบ่งวรรค สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ครูอัดไว้ทั้งหมดคือจะมีคำให้อ่านใช่ไหมคะ อ่า ก่อนจะจบกันไป เดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันไล่เสียงจาก
ยูทูบ
ต่ำไปสูงและสูงไปต่ำนะคะ
ฮะ ต่อละ
หนึ่ง สอง สาม โด
เล
เร มี ฟา ซอน ลา ที โด อ่ะ ตอนนี้แบบเสียงมันสูงมากเลย ตอนนี้เสียงมันสูงมาก เราต้องกลับมาต่ำให้ได้ โด
โอ
มี ลา
ลา
ซอน
ซอ
ฟา
บา
คุณครูทันหมดแล้ว
เร
เร